สวัสดีครับ ตอนเช้า บรรยากาศอยู่อิสราเอลตอนเช้า ฝนตกครับ หนาว ฝนกำลังเอี้ยน ไปทำงานคือเก่าครับ สวนส้มมื้อนี้ ทาสีต้นไม้ครับ มื้อนี้ก็รับมอบหมายเป็นงานศิลปะครับ ระบายสี อันนั้นก็ทาแล้วนะ ขาวจันพานเลย ผมก็บ่ฮู้คือกันเด้ ว่าทาเพื่อหยัง น่าจะเป็นการรักษาโรคของต้นไม้นำมั้งนะ แล้วก็กันแสงแดด คิดว่านะ ฟ้าก็มืดก็คือฝนสิตกลงมาฮำล้างออกซะบุ แต่ว่าถ้าได้จักเกิ่งชั่วโมงก็น่าจะบ่ออก ผมคิดว่าน่าจะแห้ง ฝนตกแล้วก็หนาวครับ ประเทศนี้ มาพร้อมกันเลย นี่ครับ ระบายสี มีอยู่หลายต้นอยู่ โอ้ย กระเด็น บ่แม่นสิได้ทาฮอดคนเด้ ดีดใส่คน เอาครับ ทำงานก่อน เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม สวัสดีครับ